อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Love2020 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับหลินและอาจารย์ขุนอาจอีกครั้งในรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
วันนี้อาจารย์คะเราจะมาดูดวงของราศีอะไรคะ
กรกฎครับ สำหรับ การเงินของกรกฎในเดือนพฤษภาและมิถุนาครับผม
อ๋อค่ะทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะดูดวงการเงินให้กับราศีกรกฎ
ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดไงครับ
ค่ะ
แล้วทุกคนมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ให้เป็นกำลังใจสำหรับ ชาวราศีกรกฎนะครับ
ค่ะงั้นหลินขออนุญาตจับไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎเลยนะคะ
ครับผม
5 ใบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เปิดไพ่ออกมาแล้วการเงินของชาวราศีกรกฎในภาพรวมค่ะ
การเงินของชาวราศีกรกฎนะครับ ดวงท่านเนี่ย จะเรียกว่าการเงินคล่องตัวดีกว่าครับ จับจ่ายใช้สอยสะดวกนะครับ ผมว่าแทบจะ บางเรื่องอาจจะต้องฝ่าฟันหน่อยนึงแต่ก็ผ่านไปได้นะครับ
เดี๋ยวนะคะอันนี้กำลังพูดเรากำลังพูดให้ชาวราศีกรกฎในช่วงที่เป็นวิกฤตโควิดเลยนะคะอาจารย์บอกว่าเขาไม่ได้กระทบอะไรเลย
ครับผม ครับ ก็
ในวิกฤตโควิดนี้
มันเป็นเฉพาะบางคนนะครับ
ค่ะ
แต่ ส่วนใหญ่ของชาวราศีกรกฎ จะดีนะฮะ
ก็ภาพรวมส่วนใหญ่ จากการเงินคล่องตัว
ครับผม
งั้นหลินขออนุญาตลงไปเจาะลึกให้นิดนึงว่าราศีกรกฎที่ทำงานประจำค่ะอาจารย์การเงินเขาเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ ชาวราศีกรกฎที่ทำงานประจำนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ นะฮะมัน การเงินเขาอาจจะต้องลดน้อยถอยลงนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อาจจะถูกหักบ้าง 20-30% นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับผู้บริหารบางที่อาจจะโดน 50% นะครับ
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะโดนตลอดไปนะครับ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตเนี้ยไปแล้วเนี่ย owner ของท่านเนี่ยเห็นผลงานนะฮะ เดี๋ยวเขาจะให้เงินพิเศษท่านเองนะครับ
แสดงว่ามันเป็นแค่ช่วงวิกฤตช่วงนี้เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาอยู่ถูกไหมอาจารย์
ยังมีรายได้เข้ามาอยู่ครับ
ก็คือถือว่ายังมีใช้อยู่
ครับผม
ไม่ได้เหมือนกลุ่มที่ถูกเลิกจ้างไปก่อนชั่วคราวใช่ไหมคะฉะนั้นคนที่ทำรายได้ประจำเนี่ย
ใช่
คาดว่าหลังจากจบวิกฤตโควิดแล้วเดือนไหนคะที่เขาจะกลับมามีสถานะการเงินที่คล่องตัวเหมือนเดิม
ก็น่าจะ ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ
ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ครับผม
ตอนในระหว่างนี้นะคะอาจารย์ที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึง กว่าจะไตรมาสสุดท้ายอาจารย์มีอะไรแนะนำเขาบ้างไหมคะ
คือ มันทำอย่างอื่นไม่ได้นะนอกจากอดทนแล้วก็อดออมนะครับ
ค่ะสองอด
มีน้อยใช้น้อยนะฮะ
ค่ะ ท่านก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ประสบอยู่ผู้เดียวถูกไหมคะแต่ว่าในฐานะที่ทำงานประจำค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ
เขาก็สามารถได้รับมาตรการช่วยเหลือต่าง
ใช่คนชาวราศีกรกฎเนี่ยครับส่วนใหญ่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากมาตรการทางสังคมของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ
ๆค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่ตกงานนะฮะ หรือผู้ที่ต้องออกจากงานเนี่ยประกันสังคมช่วยท่านอย่าง แน่นอนครับบางท่านอาจจะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วยซ้ำไปนะครับ
อาจารย์คะอย่างนี้ถามเผื่อสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วจะถูกเลิกจ้าง
ครับผม
ตอนนี้เขาการเงินเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากนิดนึงนะฮะแต่ว่า ท่านจะได้เงินชดเชยพอสมควรนะฮะ ก็ไม่ถึงกับ มากมายนะครับแต่ทำให้ชีวิตท่านอยู่ได้จนถึงไตรมาสสุดท้าย
ค่ะ
ถึงตอนนั้นน่ะ ท่านได้งานใหม่แน่นะครับ
ค่ะ
ท่านมีเงิน ทำให้ ฐานะการเงินของท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับ
แสดงว่าถ้าเกิดจะถามอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าชาวราศีกรกฎที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยท่านที่กังวลใจอยู่ว่าจะถูกเรียกกลับไปทำงานใหม่ไหมมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมคะ
มีโอกาสที่เจ้านายจะเรียกกลับไปใช้นะครับ
อืม
หรือไม่ เจ้านายเก่าๆอาจจะเรียกตัวกลับไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วยงานเขาก็คืออาจจะเป็นบริษัทใหม่แต่ว่าเป็นเจ้านายคนเดิมของเราที่เคยทำงานด้วยกันมานะครับ
ค่ะ ก็มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนเขาก็จะเรียกกลับไปทำงาน
ใช่ครับ ครับผม
ก็หมดความกังวลใจไปได้เพราะหลายๆท่านเนี่ยก็มีกระซิบเข้ามาว่าตกงานอยู่แล้ว บริษัทจะมีเงินจ้างเราไหมบริษัทเองก็กระทบหนักเหมือนกันแสดงว่าคนกลุ่มนี้ก็จะมีงานทำเข้ามาแน่นอน
ครับผม
ในช่วงไตรมาสที่3ที่อาจารย์บอก
ครับ
ใช่ไหมคะต่อมาค่ะการเงินของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบ้างค่ะ
สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ท่านอาจจะลำบากหน่อยช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องเรียกว่า ต้องยอมเฉือนเนื้อนะครับเพื่อรักษาชีวิต
ค่ะ อืม
ก็ ต้องอดทนนิดนึงนะครับแล้วก็ท่านฝ่าวิกฤตได้แน่นะครับ ก็ช่วง ที่มันผ่านวิกฤตเนี่ย ยอดขายของท่านจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
รับประกันว่าลำบาก แต่ก็ผ่านได้
ก็ผ่านได้นั่นเองค่ะทีนี้ชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะอาจารย์มีอะไรที่จะแนะนำเขาเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่า
ครับผม
ด้วยความเป็นห่วงเรื่อง2020เขาต้องเลี้ยงดูลูกน้องแล้วก็แบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายเลย
จริงๆนะครับถ้าท่านมีศักยภาพพอจะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับท่านก็ควรที่จะเจียดเงิน
ค่ะ
นะครับเอามาช่วยเหลือสังคมบ้าง ผมไม่ค่อยเชื่ออย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆนะ
ค่ะ
แล้ววิกฤตโควิดเนี่ยเข้ามานะฮะ ทำให้ยอดขายท่านตก แต่เมื่อก่อนเนี่ยปีก่อนๆเดือนก่อนๆธุรกิจท่านมีกำไร มันไม่ได้ว่า ตกแล้วมันทำให้ เงินที่ท่านเคยขายได้มามันตกไปด้วยนะครับเอาตรงนี้มาช่วยลูกน้องก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว คือคุณธรรมของท่านมีเนี่ย บุญเนี่ยตัวนี้แหละครับจะช่วยท่านมียอดขายที่ปังๆนะครับ
อืม อืม
ในปีเดือนถัดๆไปปีถัดๆไปเลยนะครับ
ก็คือเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้รับนั่นเองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
งั้นถามเผื่อชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะว่าเดือนไหนเขาจะฟื้นคืนกลับมาบ้างคะด้านการเงิน
ของการเงินนะครับผมให้ปีใหม่ปีหน้าเลยนะครับ
ปีใหม่ปีหน้า
คืออย่างที่บอกฮะ
อืม
มันก็ประคองตัวย่ำแย่แต่ก็ไปได้นะครับไม่ถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องอะไรมากมายนะครับ
อืมโอเคค่ะก็สำหรับ ราศีกรกฎนะคะทั้งงานประจำทั้งผู้ที่รองานอยู่
ครับผม
แล้วก็กลุ่มธุรกิจส่วนตัวอาจารย์ก็ให้ข้อคิดไปแล้วว่ายังไงซะก็ผ่านไปได้แต่ว่าจะฟื้นจริงๆเงินจะเข้ามาปังกลับมาเหมือนเดิมก็คือประมาณ
ครับ ไตรมาสสุดท้าย
สุดท้ายไตรมาสสุดท้ายอาจารย์คะสุดท้ายแล้วอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้ชาวราศีกรกฎแฟนและ2020ของเราไหมคะ
ครับผม อดทนนะครับ ผมได้แต่พูดได้คำเดียวฮะเพราะว่าลำพังตัวผมยังต้องอดทนเลยนะครับ
อืม ค่ะ ก็อดทนแล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะแล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะวันนี้หลินและอาจารย์ขุนอัดต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน
ครับผม
EP หน้า Love 2020สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ